านเรื่องนี้มีชื่อว่า ดาวสีทองของผม ดาวสีทองของผมนะ โอ้ ผมอยากได้ดาวสีทองจัง คุณครูให้ดาวสีทองคนที่อ่านหนังสือเก่ง แต่ผมอ่านไม่เก่งจึงไม่เคยได้เลยสักครั้งหนึ่ง ผมไม่เคยชอบอ่านหนังสือ เพราะบางครั้ง ผมสะกดคำไม่ถูก บางทีผมก็อ่านสลับคำ ผมจึงกลัวทุกครั้งที่คุณครูให้อ่านหนังสือว่าโกโก้
โกโก้เหรอ
อ่า
น่ะ
โกโก้ คุณพ่อบอกให้ผมดูแลเจ้าโกโก้ดีๆ ต้องพาไปเดินเล่น อาบน้ำ ให้อาหารและบอกด้วยว่า เจ้าโกโก้ชอบฟังนิทานมากเลย อองตองจ๋า นิทานเรื่องนี้มีชื่อว่าอะไรคะ
อืมอืม
มีชื่อว่าอะไร
บอกว่าอยากได้ตรงนี้
ดาวสีทองของใครคะ
คน
ของผม อ่า นี่ เห็นไหม นิทานเรื่องนี้เห็นไหมคะ เจ้าสีทองของผม ดูซิ เด็กผู้ชายคนนี้อ่านหนังสือได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้ แล้ววันหนึ่ง เห็นไหมคะ แล้ววันหนึ่งเขาก็อ่านหนังสือหน้าชั้นเรียน เขาได้ดาวไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้ เพราะว่าอะไรคะ
เรียน
อ่านหนังสือได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ เออ แล้ววันหนึ่งคุณพ่อ คุณพ่อมีของขวัญมามอบให้ แล้วคุณพ่อมอบอะไรให้คะ เจ้าตัวนี้ชื่อว่าอะไรคะ
โกโก้
ชื่อว่าโกโก้ แล้วเขาอ่านหนังสือให้โกโก้ฟังไหมคะ ไหม อ่านแล้วโกโก้ฟังรู้เรื่องไหมคะ โกโก้ทำตายังไง
แป๋ว
ทำตาแป๋วเลย
อืม
อ่า แล้วผมก็อ่านนิทานให้โกโก้ฟังทุกวัน แล้วหลังจากนั้น ผมไปอ่านหนังสือหน้าชั้นเรียนได้ไหม ได้ไหมคะ แล้วได้ดาวไหมคะ ได้ดาวเพราะว่าอ่านหนังสือเก่งใช่ไหมคะ อ่า แล้วอ่านให้เจ้าโกโก้ฟังทุกวัน และอ่านให้ใครฟังด้วยคะ ตอนกลางคืนอ่านให้ใครฟังด้วย
อืมโกโก้
อ่า ให้เจ้าหมาโกโก้ และใครอีกคะ
อืมคุณพ่อคุณแม
อ่า คุณพ่อคุณแม่ก็เลย เขาก็เลยเป็นคนที่อ่านหนังสือเก่งที่สุดเลยใช่ไหมคะ
อืมอืมอืม
และก็ได้ดาวสีทองด้วยใช่ไหมคะ แล้วถ้าเป็นอองตอง อองตองจะอ่านหนังสือได้ไหมนะ ได้ไหมคะ
อืม
อองตองต้องหมั่นฝึกบ่อยๆใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ ถ้าอองตองเป็นเจ้าโกโก้ อองตองจะทำยังไงนะ
ไม่รู้เลยอ่ะ
ไม่รู้เลย
หนู
อองตองคิดว่าเจ้าโกโก้ฟัง ฟังอ่านนิทานรู้เรื่องไหม
หนูไม่ได้เป็นหมาเลยอ่ะ
อ๋อเหรอคะ
อืม
แล้วน้องอองตองอยากเป็นใคร นิทานเรื่องนี้อองตองอยากเป็นใครนะ
หนูอยากเป็นแม่
อยากเป็นแม่เหรอคะ อ่า นิทานเรื่องนี้มีชื่อว่า
ชื่อว่า
เจ้าสีทองของ
โอ
ผม เก่งมากค่ะ